แม่ตองสี นะฮะแม่ตองสีนะครับผม สวัสดีครับก่อนครับก่อนเร็วครับเสียง โอ้ฮะ โอ้ทักทายน้ำเพชรนะครับผม ทักทายสวัสดีค่ะน้ำเพชรหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ น้ำเพชรค่ะ น้ำเพชรค่ะ น้ำเพชรกลัวนะ เอาละครับตอนนี้ อ่ะกินกาแฟออสนะชอบไหมลูกชอบไหมแป้น ไม่ชอบเหรอ ฮะ ออสไม่ให้กินเหรอสวัสดีครับสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้า หนูแป้นนะครับหนูแป้นหรือเปล่า สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เราก็จะพาหนูแป้นเราไปดูเหล่าช้างที่อยู่ในโรงกันนะครับแล้วก็จะไปกินข้าวกับกินหญ้ากับออสนะครับไม่ใช่ข้าวกินหญ้านะครับผม อันนี้จะเป็น หมู่บ้านของควานที่อยู่ของเรานะครับนี่นะ ก็จะเป็นเห็นไหมครับสองข้างทางนี่ก็จะเป็น บ้านควานนะครับที่ดูแลช้างนะครับผม โอเคนะฮะเราก็จะพาแฟนเรา มาดูหมู่บ้านของควานด้วยนะฮะโอเคนะครับผม นี่ไงหมู่บ้านควานนะครับผม อันนี้จะเป็นควานนะครับนี่ลูกควาน นะพี่ตองของเรานะครับแป้นมาเนี่ยแป้น นี่ฮะ เนี่ย แป้นเรามาแป้นมาเนี่ยเร็ว แป้น มานี่ก่อน นั่นนั่นเอาอย่างของเขาอ่ะมาเร็ว มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนสวัสดีค่ะคนสวยแล้วสวัสดีค่ะ บน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลูกรองเท้าหลุด เอาไปนี่ฮะหมู่บ้านควานนะครับอันนี้จะเป็นบ้านของควานทั้งหมดเลยนะครับผมนี่นะ นี่ ฮะ นี่ครับผมในบ้านควานนะครับ พี่ตองนี่ครับพี่ตองครับพี่ตองของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีปีใหม่
อ่าดูแลน้ำเพชรอยู่นะ วันนี้ไม่ไม่ไม่ออกงานแล้วครับวันนี้
สุขภาพแข็งแรงทุกคนขอให้มีความสุขเจริญก้าวไปข้างหน้า
<laughs> เจริญก้าวข้างหน้า
ครับ
ครับนี่ผู้ตองผู้ตองเราให้พรนะแป้นมานี่มา มาเร็วมาเร็ว มานี่ก่อนจ้ามา นี่นะครับวันนี้พาเที่ยวเนาะหนูแป้นไปไหนลูกวันนี้ไปไหน ไปไหนจ๊ะ อ๋อพาเที่ยวเนาะ พาไปไหนกันแน่ฮะไป ไปดูเหล่าช้างกันหน่อยลูกมาแป้นมา แป้นมาแป้นจ๋า บน นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นแม่วันเพ็ญนะครับแม่วันเพ็ญหนึ่งนะครับ แม่วันเพ็ญหนึ่งนี่ก็ อ่าไม่ใช่ว่าแม่ของคุณศึกไม่ใช่นะแม่วันเพ็ญหนึ่งนะครับผม แป้นมา นี่รอบๆก็จะเป็นที่ปางนะครับ นี่พลายหนึ่งของเรานะครับซึ่งตกมันนะครับผม นี่น้ำมันก็ซึมๆอยู่นิดนึงนะ ซึมมาเยอะนะครับผม ถ่ายหนึ่งนะครับผม มาดูรอบๆที่ปางเราด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมาชมช้างหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นพลายดอยนะครับผมนี่นะครับ พลายดอยนะครับ นี่น้ำเพชรนะครับผมอ๋อแม่ทองสีนะครับ แม่ทองสีของเรานี่เองนะครับผม แม่ทองสี นะฮะแม่ทองสีนะครับผม สวัสดีครับก่อนครับก่อนเร็วครับเสียง โอ้ฮะ เดี๋ยวควานคงให้ย่าให้นะครับ แป้นจ๋าทักทายน้ำเพชรได้ลูก โอ้ทักทายน้ำเพชรนะครับผม ทักทายสวัสดีค่ะน้ำเพชรหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ น้ำเพชรค่ะ น้ำเพชรค่ะ น้ำเพชรกลัวนะ ครับนี่แม่มูลนะครับคุณยายแม่มูลนะครับผม โอ้โหคุณยายนะ นี่ด้านล่างก็จะมีโรงช้างเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาหนูแป้นรอนะครับไปกินหญ้า อ่า ไปกินหญ้ากับพายออสนะแป้นสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวยดีค่ะ หนูแป้นสบายดีไหมคะ สบายดีเหรอ โอ้สบายดีนะครับหนูแป้นเราอาบน้ำแล้วลูกอาบน้ำหรือยัง อาบแล้วเนาะมาอย่าเอาหญ้าเขามานี่มานี่อย่ามานี่ลูกห้ามเอา ไม่ใช่ของเรามานี่ เร็ว เดี๋ยวควานเขาจะด่าเรานะอย่าเอาของเขานะลูกนะ เข้าใจไหม โอ้เข้าใจนะห้ามเอาของเขาอย่าใกล้เกินลูกอ่ะ เดี๋ยวเราไปหากินกินกับไพออสนะไพออสอยู่ข้างบนนู่นนะครับเห็นไหมฮะ นู่นครับขอซูมไพออสหน่อยนะฮะ นี่นะฮะไพออสกำลังกินหญ้าอยู่เลยนะหนูแป้น แป้นจ๋าแป้นจ๋าแป้น หิวหรือยังลูกหิวแล้วเหรอโอ้หิวหญ้าแล้วเหรอ อ๋อสวัสดี เอฟ ซี นะแล้วสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีขาดีสวัสดีขาสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะ ค่ะ หนูแป้นเองค่ะ โอ้โหนะครับ วันนี้อาบน้ำดูสีผิวดิครับสวยมากเลยนะครับทุกคนนะ นี่นะ นางเป็นช้างที่ไม่ค่อยยอมอาบน้ำแต่ก็ อาบได้นะครับผม นี่นะ อาบอาบได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยยอมสักเท่าไหร่นะครับ ต้องใช้ ต้องฝืนกันหน่อยนะเรื่องอาบน้ำกลัวน้ำมากเลยมาแป้นมาอย่าเอาของเขาลูกมาเร็ว มา แล้วเราไปหาคุณออสแล้วไปมาแป้นมาแป้นมานี่ลูกมา แม่จ๋าอย่าเล่นของเขาเอ้ยอย่าวาง วางหญ้าวางหญ้าลงเออ อย่าไม่ใช่ครับเราเราเรามีหญ้าของใครของเขานะครับ เราเอาของกันไม่ได้นะครับอ่ะบนอาปากลูก อ่ะขอบคุณนะที่ไม่เอาของเขานะเข้าใจไหม โอเคจ้า ไปยัง สวัสดี เอฟ ซี จ้าสวัสดีเจจัง สวัสดีจ้าคนสวย อย่าใกล้เกินลูกสวัสดีสวยเลย สวัสดีขาสวยสวัสดีค่ะ หนูแป้งค่ะสวัสดีค่ะเร็วโอ้น่ารักนะ โอ้หนูแป้งน่ารัก เดี๋ยวเราไปหาคุณออสไหม เนาะ จ้าไปหาออสนะ ถอยก่อนลูกถอยก่อนให้เห็นหน้าตาหน่อยเร็ว โอ้หนูแป้นเรา สบายดีไหมลูก สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะหนูแป้นสบายดีไหม โอ้สบายดีนะครับผมนี่นะครับวันนี้เราก็ได้พาหนูแป้นอาบน้ำแล้วก็มาทักทายน้ำเพชรกับแม่ด้วยนะครับผมแล้วก็พลายหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาคุณออสด้วยนะแป้นหนาวไหมลูก หนาวไหม หนาวเหรอ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ด้วยนะสวัสดียัง สวัสดีส่งท้ายปีเก่านะครับก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ห่างไกลจากโควิดทุกชนิดนะครับผมแล้วก็ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จด้วยนะครับในปีหน้านะครับผมขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม สุขภาพ เอฟ ซี แข็งแรงไหมลูกฮะ แข็งแรงเนาะ โอ้ รัก เอฟ ซี ไหมลูกรัก เอฟ ซี ไหม จ้าเดี๋ยวเราออกกำลังกายหน่อยไปไปหาคุณออสดู เอาละครับตอนนี้ <laughs> ไปนะ เร็ว <laughs> โอ้ยเบรกเบรกเบรกก่อนลูก โอ้โห ไปไปหาคุณออสไหมไปหาออสไหมลูก ไปหาออสไหม นะไปหาออสนะ จ้าไป นี่นะครับคุณออสเรานะ นั่นไง ไปกินหญ้ากับไปออสไป <coughs> ขุนศึกเราอยู่ข้างบนนะฮะ ไปกินหญ้าไปไปหาออสไป แป้น โอ้โหเหนื่อยเลย นะสวัสดีออสครับสวัสดีครับผมออสออส ว่าไงลูก เออ นี่ครับนี่นะฮะ ก็ เอฟ ซี นะครับนี่ก็ยังอยู่กับ คุณออสแล้วนะครับตอนนี้นะ อ่า คุณศึกครับอยู่ข้างบน นี่ฮะอยู่กับควานบานนะอยู่ข้างบนนะฮะ วันนี้เราก็จะพาคุณออสนะครับกับแม่แป้นนะฮะ กินหญ้าด้วยกันนะครับผม แมน ขี่ด้วยกันขี่ด้วยกัน นี่นะครับวันนี้เราก็ภารกิจของเรานะทุกวันนี้เราก็ดูแลช้างในเรื่องอาหารการกินนะครับอาบน้ำดูแลสุขภาพเขานะครับ ออกกำลังกายนะครับผมนี่นะครับวันนี้ก็ แม่แป้นเรานะครับก็มาอยู่กับพายออสนะกินกับพายออสนะชอบไหมลูกชอบไหมแป้น ไม่ชอบเหรอ ฮะ ออสไม่ให้กินเหรอ โอ้น่าสงสารมากเลยเนาะออสไม่ให้กิน เนาะแป้นเนาะ โอ้นะครับแป้นเราบอกว่าออสนะไม่ค่อยจะยอมให้เขากินนะครับผม ดูจากแววตานี่ไม่ค่อยชอบจะกินกับพายออสนะครับเพราะว่า พายออสเราไม่ค่อยแบ่งให้ใครนะครับผมเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ นะ ออสแบ่งให้น้องด้วยนะออสนะ นะ อ่าปากเรา วางบนอ้าปาก อืม อ่ะกอดดิออสกอดดิไหมลูกกอดดิ วางกันกอดดิ กอดดิหน่อยจ้ากอดหน่อยอืมตัวใหญ่แต่ก็น่ารักนะครับตัวใหญ่น่ารักมากนะหนูแป้นเดี๋ยวใกล้กล้องกันลูกมาถอยก่อนลูกถอยก่อนแป้น แป้นจ๋าถอยก่อนนะ นะอย่าดื้อลูก อย่าดื้อนะแป้น กินหญ้าดีๆนะอย่าซน อย่าเหยียบหญ้าลูกอย่าเหยียบหญ้าไม่เอานะ เข้าใจไหมแป้นนะ บนลูกอ่า เอา นะอยู่ด้วยกันนะกินหญ้าด้วยกัน ออดเอ้ยออดเอ้ยไม่ใช่ที่เล่นนะลูกไม่มี ไม่มีออดหมดแล้ว โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มีสองพี่น้องนะแล้วก็คุณซับเรากับพายออสนะ วันนี้ก็มากินหญ้าด้วยกันนะครับวันนี้แม่แป้นเราพาเที่ยวแล้วเดินออกกำลังกายด้วยสนุกไหมลูกสนุกไหมแป้น แป้นสนุกไหม สนุกนะ ออสไม่มีออสไม่มีแล้วรางวัลไม่มีลูกนะ ทุกวันนี้เราก็เน้นกินหญ้ามากกว่านะครับกล้วยอ้อยเราก็ ไม่ค่อยจะมีครับ นี่นะแป้นกินให้อร่อยนะลูกนะ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีนะครับแป้นบ๊ายบายจ้าแป้นบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายครับออสบนสูงออสบ๊ายบายหน่อยลูกบนกวงบนกวง กวงบน ครับก่อน บนกวงบนกวงบนกวง บ๊ายบาย เอฟ ซี บ๊ายบายนี่แป้นบายค่ะ แป้นจ๋าบ๊ายบายลูก บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้พาสองพี่น้องมากินหญ้าด้วยกันนะครับสวัสดีนะครับ